Tasha Road ถนนที่มีอดีตเป็นเส้นทางสายไหม เห็นภาพที่สวยงามอยู่นี้ อย่าประมาทเชียวนะครับ เพราะ Tasha Road เป็นถนนที่น่ากลัวที่สุดในประเทศจีนเลยก็ว่าได้ เนื่องจากสภาพเส้นทางจะแคบและคดเคี้ยวมาก แถมยังมีความสูงจากระดับน้ำทะเลค่อนข้างสูงชัน อาจจะทำให้เกิดการปวดหัวและคลื่นไส้มาก ดินและหินถล่มตกตลอดทาง ไม่ว่าจะหน้าไหนฤดูไหน มันมาได้ตลอดนะครับ ส่วนเรื่องของความสะดวกสบายและสิ่งอำนวยความสะดวกนั้นไม่ต้องถาม พวกคุณจะต้องทรหดมากที่จะผ่านถนนเส้นนี้ ดูจากคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ และสภาพอากาศนั้นแปรปรวนมาก ครึ้มดีครึ้มร้าย เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็หมอก เป็นถนนที่มีความท้าทายสำหรับคนที่ชอบออฟโรดและทริปโรดมากนะครับ